ต่อมานะครับเรามาดูแผนงานเคหะและชุมชน แผนงานเคหะและชุมชนในข้อ สองจุดสี่ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยงานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับเคหะชุมชน เช่นการบริหารงานบุคคล การบริหารทั่วไป การวางแผนสถิติ การติดตามและประเมินผล การดำเนินงาน การประชาสัมพันธ์นะครับ งานต่อไปนะครับ งานงานไฟฟ้าและประปา ซึ่งยังอยู่ในแผนงานเคหะและชุมชนนะครับ เช่นการอุดหนุนงบประมาณเพื่อขยายเขตไฟฟ้าและประปาเป็นต้นนะครับ ต่อไปงานสวนสาธารณะ นะครับ ในแผนงานเคหะและชุมชนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยการบริหารงานบุคคล การก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม ดูแลรักษาสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น สวนสุขภาพ การสำรวจ ออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง ปรับปรุงสวนสาธารณะ การจัดการสวนสาธารณะ สวนสุขภาพ สนามเด็กเล่นเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับงานกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ในแผนงานเคหะและชุมชนนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น การบริหารงานบุคคล ระบบการรักษาความสะอาด การบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การจัดทำสถิติและการวางแผนระบบการจัดเก็บข้อมูล ขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ระบบการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ งานบำบัดน้ำเสีย นะครับ ซึ่งยังอยู่ในแผนงานเคหะและชุมชนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการบริหารงานบุคคล ระบบควบคุมบำบัดน้ำเสีย ระบบการรักษาความสะอาดคูคลอง ระบายน้ำ ก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงหรือถอน ระบบบำบัดน้ำเสีย การอุดหนุนงบประมาณเพื่อการบำบัดน้ำเสียเป็นต้นนะครับ